สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเบิ้งช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ เบิ้งแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงครับมื้อนี้วันที่ 7 ตุลานะครับ เป็นมื้อที่เขาเอิ้นว่าเบิ้งหนังรอบพิเศษนะครับ รอบสื่อมวลชน
รอบปฐมทัศน์ปฐมฤกษ์อะ
รอบปฐมทัศน์ปฐมฤกษ์
กาล่า
กาล่าบ่ก็เอิ้น
เออกาล่า
นะครับมื้อนี้
มีลาซ
ภาพยนตร์เรื่องเลิฟยูโคกอีเกิ้งนะครับมื้อนี้สิไปพ้อไผแน่ ผมก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้อาจจะมีสื่อมวลชนมาเป็นรอบ เอาฤกษ์เอาชัยว่าต่อพี่น้องครับสำหรับรอบจริงกับมื้ออื่นนะครับ วันที่ 8 ตุลานะครับจังได๋ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่มันเปิดโอกาสให้แฟนคลับ
ทั่วประเทศครับ ทั่วประเทศนะครับเลิฟยูโคกอีเกิ้งนะครับ
เปิดโอกาสให้แฟนคลับดูฟรี
จ้าอ่ะช่วงนี้เอามาฮอดหม่องจอดรถ เช็คหน้าเช็คตากันเอา ป้าที่เลือดใช่ไหม ตัวนี้สีน้ำหอม
น้ำหอมหน่อย
อ๋อคอ เอาละ น้ำเหม็นตัวนี้
หอม ชื่นใจ
โอ้ยเป็นโมง
อ่ะหันมา เสริมหล่อก่อน ไปไป
โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เอาละครับผมเข้ามาในห้างแล้วครับ ที่เดิมเวลาเก่า นะครับ วันนี้เปิดปฐมฤกษ์นะครับ แล้วเสียง เสื้ออะไรอ่ะ
รักอะเอาไหม
โอ้ยเรามาดูหนังมาหาซื้อเสื้อเฉยอยู่ นี่ยังนี่ไหม
ไม่ได้เอาเป๋าตังค์มา
เออเอาถังเข้าไปออกมา
นะภาษาไม่ได้เอา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนไปเอาตังค์ก่อน
คนหลายอยู่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศงาน น้องครับน่ารักปะครับ โปรโมทยิ่งใหญ่นะครับ อันนี้ก็ทีมงานพวกเรานะคะ
แล้วเราของพี่
แกล้งตัวที่ไหนจ๊ะ พี่โบ ขอบคุณมากครับ ทีมงานครับทีมงานนะครับทีมงาน สื่อมวลชนครับ
ก็ปิดแล้ว
เอ้ยใส่เด้อ สวยปะ ตัวน่ะ
อ้าวนี่น้องไฟนะ
เป็นไหไทยไหไหนพี่น้อง
นี่ไหม เคยมาเล่นอันนี้
ไป หาน้องไข่มุก
ผมไม่ต้องไปอายหรอก อายไปหาเอาตามเพจ ไหนก็ได้
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถอยตอนนี้นักแสดงมารวมตัวกันนะคะ
โอ้ทายแล้วไม่ได้มองเลยนะไม่ได้มองเลย
เริ่มมารวมตัวกันแล้ว
ฝีมือมาก
ถ่ายเลยไม่ต้องดู ถ่ายเลยไม่ต้องดูโอเค
แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
ได้
นี่บอกเขาเอินนางฟ้า นี่บอกเขาเอินนางฟ้า นางฟ้าหน่อย ฟ้าหน่อยฟ้าหน่อยวันนี้มาหลายคนแล้วครับหลายท่านนะครับ อันนี้พี่สาวครับพี่ปิ๊มพี่ปิ๊มขออนุญาตด้วยจ้ากินข้าวกินข้าว <laughs> ปิ๊มซีโฟจ้าแล้วก็เบานะ แต่งแล้ว ได้จักบัตรละ
ครับ ผมมีใบเดียวนะครับเนี่ย
ใบเดียวคนเดียวกันแคน
แล้วก็มีอัน ยางเขียวเดียว
อย่างเดียว
อย่างเดียวครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
เบิ่งหนังรอบเพลสรอบสื่อมวลชน
เหรือคะ <laughs> เฮ้ยเบานั่น ฮะน้องรถมาแล้วน้องรถมาแล้ว สวัสดีจ้าทีมงานน้องนุชวิลาวัน จะได้มา ร่วมด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องสาวน้องสาว
ไม่กำลังใจอ้าย
น้องสาวมาให้กำลังใจ
แม่นค่ะ
ไปเบื้องแล้วอาจจะมีสัมภาษณ์หลังจากออกห้องมา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จ้า ห้ามชมกันเอง
สัมภาษณ์ยังไงก็ได้ห้ามทำให้หนูอ้วน
เหรอ
ใช่ <laughs>
<laughs> น่ารักมากครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็บรรยากาศในโรงหนังนะครับกำลัง ศิลปินต่างๆนะมาเตรียมสัมภาษณ์กันนะครับกับสื่อมวลชน เอาบรรยากาศให้เบิ่งครับ
สวัสดีก่อน
<laughs>
นู่น
น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทเดี๋ยว
คนที่สวยที่สุด
ไอ้หำครับ พ่อใหญ่บ้านมาเบิง กับพี่เหมียวท็อปไลน์ PR นะครับ ให้กำลังใจ แล้วก็มีหลายท่านหลายคนนะครับ กลุ่มเด็กๆของเราก็มีนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อยูเดย์ครับ
ยูเดย์
ใช่ครับ
โอเคครับโอ้ย ดูมีใครบ้างดูใครบ้างน้องโบ๊ทด้วยโอ้ ช่องคำสิงนี่ อ๋อช่องคำสิงนี่เหรอ
ที่เขาบอกว่าแบบ
ช่องแบบไหนลูก
ลูกชายหล่อที่สุดอะครับ
ช่องคำสิงน่ะลูกชายหล่อที่สุด ถ่ายกับน้าปุ้ยเนี่ย เอาคุณน้าน้องไข่มุกก็มาให้กำลังใจ
ทำไมเราไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
ฮะ แม่น้องไข่มุกก็มาสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เราถ่ายด้วยกันไหม
ถ่ายนี่แหละสามสาวเอาสามสาว
คนนี้ไม่ได้ถ่าย
เอาจะถ่ายให้ครับผมถ่ายภาพให้สามสาวกันเด้อ พ่อใหญ่ปั้นกับมาครับนึกว่าสิว่ามาครับพ่อใหญ่ปั้นกับมาครับ โดนเห็นกันเนาะ
หน่วยครับหน่วย
หน่วยอะไรครับ
หน่วยหัวคัด
นัดหัวคู่ ว่าไงนี่ไหม
มุกลายต่อมุกลาย ต้องห่วงครับ พี่น้องกันมาหลายครับสื่อมวลชนครับ
ช้างเหม็น
กำลังใจครับ
เจ็บไหมเจ็บไหมมีคุณพ่อได้จับกันดา
เยอะเลยนะครับเยอะเลยพี่น้องครับสื่อมวลชน
ครับ
อย่าร้องไห้นะ พ่อแล้วอย่าร้องไห้นะ
ไอ้ธงพี่ธงชัยครับ หลายท่านหลายคนนะครับ
มาไหมมาไหมทันไหมทันไหม
แม่ก็ไปที่แสงสิ
หน้ากับหลานงามใช่ไหม ที่บอกเขาว่าหน้าขาลงมา วิ่งหน้าฟ้าถึงที มายังก่อน
เปล่า
น้าฟ้าถึงถีบลงมา โอ้บาปลูกนะโอ้
อุ้ยพ่อทิพย์สวยจัง
คอใหญ่มาก
พ่อทิพย์สวย
สวยไหม นี่หลวงพ่อครับหลวงพ่อหลวงพ่อมือนี่ซิกมาเบิงหนังโดยเฉพาะ
อันนี้หลวงพ่อมานอกเครื่องแบบ
หลอกเครื่องแบบหลังจากไปจุดตะไลไง
จุด
อย่าลืมนะพี่น้องให้กำลังใจ
ถูกไปขึ้นป้ายก่อน
ศิลปิน
ร้องเพลงพี่ได้ทุกเพลง
แฟนครับแฟนครับ
ครับครับพี่เอ ครับ ครับครับ
ขอควงหน่อยนะคะ
ใช่ ลองดู
พ่วงสองเลย ป้าพี่น้องมาเบิ่งกันเขาทิพย์งามงามกับหมอแคว
เคยอยากตายด้วย
อันนี้รูปงามรูปงาม
แควหมอแคว เชิญชวนเชิญชวนพี่น้องนะจ้า
เชิญชวน
เชิญชวน
มาดูนะคะ 8 ตุลาคมพรุ่งนี้แล้วนะคะ มาเบิ่งกันหลายๆเด้อ เลิฟยูโคกอีเกิ้ง
จ้า
แม้จะออกน้อยแต่ก็มีออกนะจ้า
ความรอเอาอยู่แล้วขอบคุณมากครับ
เชิญด้วยกันเลยค่ะสามคนเลยก็ได้
มุกบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแต่ว่าคือบางอย่างมีแบบว่าสดบ้างอะไรบ้างก็
สดๆเลยใช่ไหมครับ ใช่ว่าอะไร
กลับไปท่องก่อนนะ นะฮะฝ้ายละฝ้ายเป็นไงบ้าง สำหรับเรื่อง
สบายดี
เดี๋ยวให้โอกาสน้องหน่อยอ่ะทั้งพี่ฝ้ายทั้งพี่นัทเลยนะครับต่อยอดมาเลยคู่นี้เป็นไงฮะยังกัดกันเหมือนเดิมไหมฮะเป็นคู่กัดกันเหมือนเดิมไหมฮะ
เรารักกันแล้วครับ สามีภรรยากันครับผมแล้วก็
แล้วพวกเจ้าสิหลงหักบ้านโคกอีเกิ้งคักคัก แล้ว เบิ่งหนังแล้วพวกเจ้าสิต้องไปหากางเกงนักมวยมาใส่กันทุกคน มันสิเป็นประวัติศาสตร์
เอาล่ะ ไปบอกเขาหมดเลย
อ่ะโอเคพอดีแบบเวลามันมีน้อยเดี๋ยวให้พี่เวียนะครับเป็นตัวแทนเป็นพูดภาษาอีสานก็ได้ครับฝาก
ผมพูดไม่ถูก
ไม่ถูก
ผมกลัวว่า
เก็บบทถอกเลยนะฮะ
ครับผมเจ็บกกลิ้นนะจ๊ะ ต้องเอากลางๆกันครับจะได้เข้าใจกันทั่วถึงนะครับก็ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับแฟนๆที่จะได้รับชมภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์รักที่มีแต่ความสุขความสนุกความบันเทิง เป็นภาพยนตร์ที่มีรสชาติหลากหลายนะครับรอยยิ้มเนี่ยมีแน่ๆนะครับแล้วก็ผมว่าคู่รักทุกคนที่เข้ามาหรือแม้แต่ ครอบครัวนะครับที่เข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกถึงแบบ ความรักที่มันอบอวลอยู่ในหัวใจซึ่งขนาดผม ไปดูแค่นิดเดียวช่วงตัดต่อเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาจะได้รับความสุขความรักกลับไปแน่นอนครับ เอาละครับขอบคุณทุกคนครับ การ
ครับผมก็ได้เตรียมเบิ้งแล้วเนาะ ครับ เป็นไงฮะ สัมภาษณ์เรียบร้อย รอดูหนังครับ
ผมว่าได้
มาอยู่ครั้ง
ได้เนาะได้ก็เนาะได้
อ่ะถ่ายด้วย ครับก็เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ละคนก็มาสัมภาษณ์ นะครับ ชีวิตแต่ละช่องหลังจากดูหนังออกมานะครับ กีฬา
อันนี้แม่โอเดตแม่โอเดต
ที่ให้กำลังใจกันนะครับ การนักข่าวต่างๆก็สัมภาษณ์
แต่ก็พอดูได้สักพักหนึ่ง บอกยกเลิกธุระแล้วบอกว่าเดี๋ยวขอดูหนังให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวไป
แต่ว่าทีเนี้ยแสงไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ
ครับสนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแหวงเอาแหวงสนุกที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ
ชอบเอาแหวงมาก
เดี๋ยวให้หน่อยครับ ว่า มีไม่เย็บปอง
มันบอกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เย็บปองสวยนะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า อย่าลืมเบิ่งกันเด้อ
คนเดียวกันว่ากับหนีผี คนละสุดเอ้ย
ผี
มาหลายมาหลายครับ
ค่ะอย่าลืมติดตามเบิ่งนะจ้า เลิฟยูโคกอีเกิ้ง
สุดยอด
อายุ15 25อะไรอย่างเงี้ย
ได้มาก
ภาพนะครับ
วันนี้ค่ะ มืออื่นสิมาเบิ่งอีก
อีหลีดิ
แมน
เบิ่งไปบางหันมืออื่นสิมาเบิ่งอีก
มาเบิ่งอีกค่ะ
โอ้ยอย่าลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามาเบิ่งเด้อ
จ้า
ได้ทุกรสบ่อารมณ์ในทุกอารมณ์
108อารมณ์เลยค่ะ
อยู่ในเวลาเดียวกัน
แมน
น้ำตาย่อยอยู่นี่กับหัวขึ้นมา
แมน ม่วนขนาดค่ะ
จับทางบ่ถือ
แมนเลย มีเซอร์ไพรส์พร้อม
ครับ
คือยังนะ น้องอะไรนะ มากกี้มาเด้อ ม่วนขนาด
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปฝากแม่
มา
ถ่ายรูปกันนามาพี่น้อง
ผมแป้งดีๆเอาสวย
ถ่าย เดี๋ยว ถ่ายให้ด้วย
ๆถ่ายน้องมอส
ถ่าย
ทำไมมือสั่น มีหลับตา มีมาหลับตาไหม
นับหน่อย ดีมากที่ควบคุมการถ่ายรูปของคุณแม่
ขอรูปหนึ่งครับ ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งครับ
ได้
ขอรูปคู่
บ๊ายบาย
ลูกคู่พี่เขาจะขอลูกคู่ พี่เขาขอลูกคู่ พี่พลอยป้ายไทย
นะคะน้องบอส
ขออีกรูปนะคะ
ครับหลาย
ใช่อ๋อจะถ่ายรูปใช่ไหม ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ปอยกับปอยนะ
กับก้อย
ถ่ายเลยนะคะส่งไปพี่นะ
เรื่อง สับสนละ
สับสนเพศแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ สวัสดีครับสนุกมากเลยไม่มีพี่เรื่องนี้ สนุกเลยอ่ะ ได้แน่นอนได้แน่นอน ทิ้งเรา
ครับ
ได้เจอกันอีกนะคะ ได้ร่วมงานกันอีกครับ
ครับ